ถั่วกับข้าวค่ะ จัดเป็นการรวมอาหารที่ดีต่อสุขภาพสุดๆ อย่างหนึ่งเลยนะคะ ถั่วในที่นี้หมายถึงถั่วเมล็ดแห้งค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชเลยทีเดียว แต่การจะทานให้ได้โปรตีนที่สมบูรณ์หรือที่เรียกว่า complete protein เนี่ยนะคะ ก็ควรจะรวมกับข้าวค่ะ ถั่วเมล็ดแห้งนะคะ เช่น พวกถั่วเขียว ถั่วขาว ถั่วดำ พวกนี้นะคะ จะมีกากใยสูง และเป็นกากใยละลายน้ำ ช่วยลดคอเลสเตอรอลและสมดุลน้ำตาล มีไขมันต่ำและเป็นแหล่งโปรตีนของพืช ถั่วเมื่อรวมกับข้าวอะค่ะ จะมีแร่ธาตุวิตามิน บี หก วิตามิน E ฟอสฟอรัส แคลเซียม แมกนีเซียม และโพแทสเซียมค่ะ ข้าวเป็นแหล่งพลังงานคาร์โบไฮเดรตเราเลือกข้าวกล้องอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกอยู่ท้องนาน เรารู้สึกฟิน รู้สึกพอใจค่ะ ถ้าเกิดทานมังสวิรัติแล้วเราไม่อยากขาดโปรตีนนะคะ ก็จับคู่แบบนี้เลย คือถั่วเมล็ดแห้งกับข้าวค่ะ ก็จะถูกหลัก Food Combination นะคะ ไปทำตามสูตรข้าวหุงธัญพืชที่บุตรแชร์บ่อยๆก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะมาร่วมไลฟ์ฟรีกับบุตรนะคะ เกี่ยวกับการทานอาหารให้ดีต่อระบบย่อยได้ แอดไลน์ แอทโยคะ by บุตรเข้าร่วมกลุ่มฟรีได้เลยค่ะ ถ้าชอบบุตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Healthy Living by บุตรนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย